สวัสดีครับ ผมวันนี้มาแนะนำนะครับ เบื้องต้นนะครับ การหัดเล่นพิณนะครับ อ่าสิสอนลายเต้ยโขงนะครับ เป็นลายเต้ยโขงนะครับสำหรับผู้เป็นแล้วก็ผ่านนะครับ ครับมาลองเบิ่งนะครับ เป็นวิธีที่ผมสอนเด็กน้อยนะครับ มันสิเป็นจั่งใดนะครับ ผมสิแบ่งเป็นอยู่สามช่วงนะครับ อ่าสามช่วงแต่ว่าทันได้จบลายนะครับครับผมสิดีเบิ่งก่อนครับ อ่าสิเอาเท่านี้ก่อนนะครับ เอาเท่านี้ก่อนแล้วการวางนิ้วพร้อมนะครับ อ่า นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วก้อยนะครับ มันสิมันมันสิบ่ต้องขยับนิ้วหลายนะครับ อ่า ตอนแรกเป็นโน้ตเป็นลาซอนมีลานะครับ การดีดพร้อมนะครับ การดีดนี่ผมสิให้ดีดขึ้นดีดลงนะครับ ดีดขึ้นดีดลง แต่ว่าบ่ต้องเร็วก็ได้นะครับ แต่ว่าให้ดีดขึ้นดีดลงตลอดนะครับ ให้มันชินนะครับ ให้มันชิน จะดีดลงอย่างเดียวหรืออย่าดีดขึ้นอย่างเดียวนะครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งนิ้วสองข้างครับ อ่าครับ ดีดขึ้นดีดลงนะครับ ดีดขึ้นดีดลง ดีดขึ้นดีดลงนะครับ เอามาเอาไปหลักหลักการจำง่ายๆนะครับ อ่า โน้ตโน้ตชุดแรกนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ เป็นลาซอนมีลานะครับ นะครับ นิ้วใส่นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับสิดีดขึ้นดีดลงก็ได้นะครับ ตอนแรกนะครับคำแรกเอาดีดขึ้นก่อนนะครับ ผมเอาดีดขึ้นนะครับ ลา ดีดลงซอน มีดีดขึ้น ดีดลงลา อ่า นี่ครับ มันจะเป็นว่าจับ จับ ปล่อย จับนะครับ จับ จับ ปล่อย อ่า นะครับ ถ้าดีดลงนะครับ ดีดลงก็ได้ จับ จับ ปล่อย จับ นะครับ มันจะสลับกันนะครับ เมื่อนี้ก็สลับกันพร้อมครับ อืม จับ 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 ปล่อย จับนะครับ ลา ซอน มี ลา นะครับ ดีดขึ้น ดีดลงนะครับ อ่า นี่ครับ อ่า ไม้นะครับ อ่า สำคัญอยู่ปิ๊บข้างนี้นะครับ นิ้วชี้นิ้วกลางนะครับ เอาไหมครับ ลา ซอน มี ลา หรือห้องสีดีลงก่อนก็ได้นะครับ ลา ซอน มี ลา แต่ว่า จับ จับ ปล่อย จับ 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 ปล่อย จับ ปั๊บ จับ ปล่อย จับนะครับ จับ จับ ปล่อย สาย จับ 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 ปล่อย จับ เส้นเรียนอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ปล่อยกระดีดนะครับ เป็นตัวมีนะครับ จับ จับ ปล่อย จับ จับ จั บปล่อยจับครับ ต่อไปครับเป็นช่วงที่สองครับ อ่าช่วงที่หนึ่งนะครับเอาไหม ต่อไปครับช่วงที่สองซอนโด นะครับเบิ้งนะครับ เป็นนิ้วซี่กับนิ้วก้อยนะครับ อ่าดีดขึ้นดีดลงด้วยกันนะครับ หามาฮอดก็ ก็ได้นะครับหันมือผู้มาเรียนใหม่ท่านอาจจะฮอดนะครับสไลด์เอาก็ได้ครับ แต่ว่าพยายามมาใส่นิ้วก้อยนะครับบ่นิ้วก้อยก็นิ้วนางนะครับ แต่ว่าให้ดีดขึ้นดีดลงนะครับ อ่าครับ หนึ่งนี่ช่วงที่สองครับ อ่าร่วมกันครับ อ่า อ่าซอนโดแล้วครับ อ่า จับจับปล่อยจับ จับจับ อ่าแล้วก็มาช่วงที่สามนะครับวนมาช่วงที่หนึ่งใหม่นะครับ อ่าจับจับปล่อยจับคือเก่านะครับ มันติดต่อกันนะครับเป็น อ่าวนมาช่วงที่หนึ่งไหม อ่านะครับสำคัญนิ้วฝั่งนี้นะครับ ให้ดีดขึ้นดีดลงสุขค่ำนะครับอย่าอย่าดีดเบิ้ลนะครับ อย่าดีดลงอย่างเดียวอย่าดีดขึ้นอย่างเดียวนะครับ อ่าครับ มาจำอันที่หนึ่งไหมบัดเนี่ย อ่าเห็นบ่ครับมันก็ได้นะครับ บ่ยากครับสอนเด็กน้อยก็ประมาณบ่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับเขาก็เล่นได้นะครับช่วงนี้ ถ้าได้แล้วเราก็ลองมาลองใส่ดนตรีลองเบิ่งนะครับ เอาประมาณจักแปดสิบนะครับสำหรับผู้ใหม่นะครับ หัดใส่ดนตรีครับ อ่าพร้อมกันครับลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลา ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลา ครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับหันเข้าจำโน้ตบ่รู้โน้ตก็เป็น จับจับปล่อยจับจับจับ จับปล่อยจับ นะครับที่มันจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ลาซอน มีเส้นหนึ่งปล่อยลา ซอน โด ลาซอนมีลา ให้สังเกตว่ามือข้างนี้ผมสิขึ้นลงตลอดนะครับ อ่าหลักการจำง่ายๆครับอ่าเป็นเครื่องไล่ละไล่เตยโค้งนะครับครับสำหรับมือใหม่ก็ผู้เริ่มหัดใหม่นะครับก็ลองเอาไปใส่บ้างครับผู้ที่เก่งแล้วอาจารย์ที่เพิ่นเรียนแล้วก็ ปล่อยผ่านนะครับคลิปนี้ครับครับผมขอบคุณครับ